คนเราจะดูอ่อนวัยได้ต้องดูแลทั้งจากภายนอกและภายใน แน่นอนค่ะ วันนี้วาวจึงมีการสาธิตประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ LifePak ค่ะ จะทำให้ดูว่าเขามีฤทธิ์การต่อต้านความเสื่อมชราได้ยังไงค่ะ ดูผลลัพธ์สิคะ เปลือกกล้วยแต่ละชิ้นมีสีที่เข้มขึ้นไม่เท่ากัน นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบไหน เปลือกกล้วยซึ่งถูกแช่อยู่ใน LifePak แล้วนำมาตั้งทิ้งไว้ โดยสีแทบจะไม่เปลี่ยนเลยละค่ะ การสาธิตครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของวิตามินและเกลือแร่ที่ช่วยดูแลปกป้องร่างกายจากการทำลายของอนุมูลอิสระ เห็นภาพชัดขนาดนี้ อย่าลืมให้ LifePak ดูแลและปกป้องสุขภาพเหมือนอย่างว่าปอนะคะ